สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเอ่ออันนี้พ่อยังครับเนี่ยครับ
คุณพ่ออภพลช่างคำครับผม
เอ่ออยู่ไสเนี่ยครับเนี่ยอยู่ไสเนี่ย
อันนี้อยู่บ้านดอนหันครับผม
บ้านนนหันอยู่บ้านนนหันหมู่หยังตำบลหยัง
หมู่สามตำบลสะพังอำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิครับผม
อ๋อใช้ภูมิบ่ครับ
ครับผม
ข้างหลังเขานี่เป็นยังไงครับข้างหลังเขาเนี่ย
อันนี้เอ่อคือป้าเขาครับผม <laughs> ครับผม
อ๋อป้าเขา หลังหลังนี่ดีคือยังเนี่ย ผู้ผู้ยังเนี่ยผู้ยังไงครับ
หลังนี้คือผู้ผู้เม้งครับผม
อ๋อผู้เมียงบ่อ๋อโอ้เขา
ครับผม
สูงซ้ำคนเลยเนาะ
ครับผม
มานี่ฟังทั้งพี่เดเป็นหยังเนี่ย
ทั้งนี้ก็เป็นสาครับเลี้ยงปลาครับแบบเอ่อ
โอ้สาเลี้ยงปลาเนาะ
ผสมผสานครับผม
อ๋อมีปลายังแน่ครับ
เดี๋ยวนี้มาตั้งในมาปล่อยครับผม
บ่มีตอนนี้มีปลายังแน่ตอนเนี้ย
ครับ หลายอย่างอยู่ครับผมแต่มันหนัง ปล่อยธรรมชาติครับผม
อ๋อปล่อยธรรมชาติเนาะ
ครับผม
อืมอืมไอ้นอกจากไอ้เฮ็ดนาเลี้ยงปลานี่ เฮ็ดอย่างแน่อีกบ่เนี่ยครับ เลี้ย
ก็มีเลี้ยงหมูครับก็เลี้ยงวัวมีอยู่สามสี่ตัวครับผม
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งเนาะ
ครับผม
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงหมูเดี๋ยว
ครับผมเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูจากแม่ครับ
เลี้ยงหมูมีอยู่สามแม่ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นยังไงเป็นแม่พันธุ์ดิ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับผม
เขาเลี้ยงไว้ขายเนื้อหรือว่าเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยง
ขายลูกมันหรือจังใด
ขายลูกเลี้ยงลูกมันครับผมเอาไว้จะทำพันธุ์เลี้ยงลูกมันนะ
อ๋อ ไอ้ดูแลจังไหนครับไอ้มันคือบ่ค่อยมีกินครับ
ก็ทำความสะอาดทุกมือครับผม
อ๋อเอาน้ำยังน้ำสาเขาดีดีครับ
น้ำน้ำสาครับผม
มานี่เขาทำความสะอาดเราเขาไปจังใดมาเนี่ยครับขี่มันไปจังใดครับ
กระชีมันไหลลงปลาม้อนหรอครับผม
โอ้ใส่ประโยชน์มันเนาะ
ครับผม
ไอ้ขี่หมูก็เอาไปลงปลามอน
ครับผม
มีเลี้ยงเลี้ยงมอนพร้อมบ่
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะไปเบิ้งเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ้งปลามอน
ครับ ครับ
อ่าโอเคครับไปเอาไปเบิ้งปลามอนมาเนี่ย
ครับผม
อันนี้เป็นปลามอนเดี๋ยว
ครับผม
อ๋อนี่ไอ้ไอ้โอ้งามคักเนาะ
ครับ
คือสิได้ขี่หมูบ่
ครับผม
ยามมาเช้าเจ้าก็ล่างแล้วก็ขี่หมูก็สิไหลลงมานี่บ่
ครับผม
โอ้มันนี่เขาเลี้ยงเลี้ยงมอนพร้อม
ครับ
อืมรายได้ดีบ่ครับเลี้ยงมอนเนี่ย
ครับ พอได้ใส่ได้สวยแล้วครับผม <laughs> ครับ
อืมเนาะเพราะว่าเขาครบวงจรเนาะเขาเลี้ยงหมู
ครับผม
หมูมันเขากินมันกินห้ำมันขี่ออกมาก็เอาล่างทำความสะอาดก็เอาเป็นปุ๋ยให้กับใบมอน
ครับผม
ก็ไปเลี้ยงม่อนพร้อม
ครับผม
โอ้เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งตอนเลี้ยงม่อนที่กำลัง ไอไออากำลังสาวอยู่
ครับผม
เออเออโอเคโอเคครับเดี๋ยว
อันนี้เป็นอันหญ้าให้งัวครับผม
ว่านี่ โอ้เลี้ยงเลี้ยงงัวพ่อบอกครับ
ครับครับ
โอ้เลี้ยงงัวจากแม่ครับ
มีอยู่สองแม่ครับผม
สองแม่
ครับผม
โอ้เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งคอกงัวเนาะ
ครับ
วันนี้ขี่งัวไปเฮ็ดหยัง
ขี่งัวก็ไว้แต่ใส่ในไหนาเขาครับผมกองไว้ครับผม
โอ้ยใส่นะนะเขาละเพราะเขางามแล้วเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
โอ้ครบวงจรนี่หลี เออเดี๋ยวเขาสิไปเบิ้งไออาสาวหลอกแล้วก็สิไปเบิ้งงัวเนาะ
ครับ
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอันนี้เสื้อหยังครับเนี่ย
ป่านนี้ช่างคำจ้า
อ๋อเป็นไอเมียไอไอเอาเอาดุลบ่ครับ
จ้า
อ๋ออันนี้เฮ็ดกำลังเฮ็ดหยังไงครับ
สาวหลอกจ้า
สาวหลอกโอ้ซุมือนี่ใส่เครื่องบ่ครับ
จ้า ใส่เครื่องจ้า
โอ้สมัยใหม่ใส่เครื่อง
จ้าใส่สมัยใหม่
โอ้ได้มือละจาก เพิ่นนับจังไดครับได้มือละหลายบ่ครับ
เอา ได้มือมือละโลมือละครึ่งโลจ้ะ
โอ้ไอ้ไหมนี่บ่ครับ
จ้าไหมได้มือละครึ่งโล
มือละครึ่งโลขายยังไงครับเพื่อครึ่งโลน่ะ
ขาย ถ้าโลหนึ่งกับพันห้าพันหกจ้ะ
อืมพันห้าพันหก
พันห้าร้อยพันหกร้อย
อืมก็ไม่ได้สาวซุมือเนี่ยคือยังสีรวยเนาะ
รวยแล้ว <laughs> ไม่ได้
อืม โอ้จำไว้นะครับโลละพันห้าพันหกด้วยครับ
อ่าพันห้าพันหก
นี่เราเราเลี้ยงม่อนนะครับเราก็ไอเราเอาใส่ขี้หมูเลี้ยงไอไอปลูกม่อนนะครับ มาเลี้ยงม่อนนะครับ ดักแด้ก็ไปขายไปพร้อมดักแด้ขายจังไหนครับ
เลี้ยงเองจ้าขาย ขายโลละร้อยอ่ะ
ดักแด้ขายโลละร้อยพร้อมครับมือนึงได้ขายจากโลเนี่ยดักแด้
ได้สามโลจ้ะ
ได้สามร้อยแล้วได้ค่าแรงแล้วครับ เออซุมือนี้ได้ใส่เครื่องพร้อม
เฮ็ดทอผ้าไหมขายพร้อม
เออถ้าเขาไปเฮ็ดท้อผ้าไหมได้ผืนโลนึงได้จากผืนครับ
อ่า โลหนึ่งนี่ถ้ามัดมีนี่ก็สิได้สาม
สามผืนผืนละเท่าไหร่ครับ
ผืนละพันห้าจ้ะ
โอ้แสดงว่าโลนึงก็ได้สี่พันห้า
อ่า
ขันขายสี่พันห้าขันได้เฮ็ดเฮ็ดพร้อมนี่ก็ได้สี่พันห้า
อ่า
โอ้ เป็นตาเฮ็ดเลยครับ
อ่า
อืม อันนี้เอานอกจากเลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงโคเลี้ยงงัวพร้อมเนาะครับ
ครับผม
อืมเลี้ยงจังไดเลี้ยงเอาไว้เอาลูกหรือเปล่าเลี้ยงใดครับ
เลี้ยงเอาไว้กับลูกครับผม
อืมหญ้าที่เขาปลูกไว้ว่าหันน่ะนะ
ครับผม
โอ้มุ้ยมีแต่ตัวงามๆครับ
ครับ
จังซี่เนี่ยเพิ่นขายกันเท่าไหร่เนี่ยครับตัวจังซี่
ด้วยนี่ก็ขึ้นตามขึ้นลงตามลงครับผมแล้วแต่ตลาด
อืมคันช่วงนี้เด้ครับ
ช่วงนี้ก็แพงอยู่ครับผม
อืมประมาณสี่หมื่นได้บ่จังซี่
ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นครับผม
โอ้ตัวตัวแม่มันเนี่ยเนาะ
ครับผม
ตัวลูกมันจังซี่ก็สิเป็นสองหมื่นหรือมั้งเนี่ยเนาะ
ครับผม
อืมเขาเลี้ยงไว้แล้วก็พอทับเขาได้ลูกแล้วก็ขยายต่อเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับคือเราเลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไอ้อ่าวดุนบ้านดนหันครับนี่เราเรามี เอ่อเลี้ยงหมูนะครับขี่หมูได้แล้วก็เอาไปเลี้ยงไอ้ไอ้ปลูกต้นมอนครับปลูกต้นมอนแล้วก็ไปเลี้ยงเลี้ยงไหมเนาะ มานี่นอกจากนั้นเราก็ไปเลี้ยงปลูกหญ้า เลี้ยงงัวพร้อมครับนี่เฮ็ดคอก โอ้อยู่นี่นะครับปลูกเขาพร้อมได้ได้ขี่งัวนี่ก็เอาไปใช้เป็นปุ๋ยปลูกเขาเนาะเอาเนาะ
ครับผม
แล้วพอเขาเรางามคักเลยไหม อืมเขาทาเขาทาครับ ตัวนี้คอกนี่จากมีจากตัวไหนตัวไหนซี่ดิ
มีสี่ตัวครับตัวหนึ่งนอนอยู่ครับผม
โอ้แสนสิบเกือบสองแสนบ่นะคอกนะ เออเขาทาเขาทาครับ มานี่นอกจากเขาเฮ็ดเลี้ยงงัวแล้วมานี่ เขามีสานี่เขาก็เลี้ยงปลาได้เนาะ
ครับผม
เออที่ปลาเนี่ยมันกินขี้งัวบ่ปลายังกินขี้งัว
กับบ่บ่ใครให้ครับมีแต่ใส่ทั้งหัวอาหารครับผม
โอ้ใส่หัวอาหารเนาะ
ครับ
อืม โอเคครับเอาฝากเนี่ยมาเนี่ย ฝากไอ้ผู้ใดสนใจเศรษฐกิจพอเพียงฝากเนี่ยข้าเพิ่นจากมาอยู่ไฮอยู่นะคือกัน เขาเขาลงทุนหลายบ่เนี่ย
บ่ครับผม
บ่บ่ได้ลงทุนเนาะ
ครับบ่ได้ลงทุนหยังหลาย
เขาก็ใส่แบบประโยชน์ที่เขาได้จากไอ้ ขี้งัวขี้อ่าขี้หมูเนี่ยเนาะ
ครับ
จังปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็บ่ได้ซื้อเป็นบ่ครับ
ปุ๋ยนี่ก็บ่ได้ซื้อก็เอาไปใส่ม่อน แล้วก็เอาไปใส่ขี้เอาไปใส่ต้นม่อน
อืม
แล้วก็จากนั้นเอากองไว้แล้วก็เอาไปถาไปใส่ให้ให้นา
ให้นะ
ครับผม
อืมพอได้เวลานาอ่าดำนานาไอ้นั่นนะกับบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ
ครับผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมียาก
อืมมันก็ประหยัดแล้วก็มันก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเราพร้อมเนาะ
ครับผม
อืม อยู่ผู้เดียวนี่ เศรษฐกิจพอเพียงของแท้เลยเนี่ยว่าเท่าไป
ครับ
กับบ่แม่นว่าพอเพียงนี่เนี่ยก็ได้เต็มที่เลยล่ะว่าเท่าไป
ครับ
อืม โอเค ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้เนาะ
ครับครับ
เอออยู่บ้านดอนหัน ตำบลสะพังอำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
อืมมาหาได้เด้อครับพ่อดุลนาเราก็อยู่กับไอ้ติดกับอ่างโศกเดือนหาเนาะ
ครับ
เอออยู่อยู่ใต้กับภูเม็งเนาะนะครับ บรรยากาศงามงามนะครับ เป็นตาพาผู้สาวมานอนกอดอยู่ <laughs> โอเคครับเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ โอ้นี่เด้อครับ ไอ้ฟาร์มไอ้พ่อดุลครับ บ้านดอนหันครับ นี่นะครับ เรามีคอกงัวนะครับ ล้อมมุงอย่างดี กันยุงครับ เพราะว่าไอ้นาเราเนี่ยอยู่ใต้ตีนภูนะครับ ตีนภูเม็งเลย นะครับ ผมจะพาไปเบิ่งงัวเด้อครับ นี่ นะครับ โอ้ นะครับ เราเลี้ยงไว้นะครับ ปลูกหญ้าพร้อมเลี้ยงงัวนะครับ สี่หาตัวนี่ก็ โอ้ตัวนี้ประมาณหกเจ็ดหมื่นหมครับ เนี่ยนะครับงัวแพงนะครับ เนี่ย เกือบสองแสนหมดเด้อเนี่ยนะครับ นี่เราเลี้ยงงัวนะครับ ลองไว้อย่างดีนะครับ นี่ก็เป็นหมูนะครับ ที่เราเลี้ยงนะครับ เราทำความสะอาดทุกเช้านะครับ มันก็เลยบ่มีกินครับ ผมอยู่นี่บ่ได้กินอีหลี จนผมสงสัยว่าเราเลี้ยงยังไงนี่ก็เป็นลูกมัน มีแม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงเราก็ได้ เอามาทับเราก็ได้ลูกพอได้ลูกเราก็เอาลูกมันมาขุนครับ ขุนได้ก็จังค่อยขายเนื้อบัดที่นี่ ขี่มันที่ออกมาเนี่ยก็น้ำล้างหมดแล้วครับ มันก็ออกไปทั้งหมดแล้วครับ เป็นไอ้ต้นมอนนะครับ ไว้เลี้ยงไหมนะครับ งามครับนะครับ เป็นต้นมอนขี้หมูนะครับ ฟังทั้งนี้ก็ นี่ครับซุ้มนี้เป็นซุ้มแม่พันธุ์เนี่ย นะครับ กลางมุ้งพร้อมย่างดีเลย <laughs> อยู่แบบอภิสิทธิ์เลยซุ้มเนี่ย นี่แม่พันธุ์ครับ นี่ครับ เขางามมีลีถ่วมหัวผมเลยครับ น้ำก็เต็ม โอ้งามธรรมชาติครับ ผู้ละอันนี้ภูเม้งเด้อครับ นี่ภูเม้ง นะครับ บรรยากาศ บ้านดอนหัน นะครับตำบลสะพังอำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นสระ เราเลี้ยง ปลาครับ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ นี่โอ้ฟังทั้งหนาพุ่นก็เป็นอ่างเก็บน้ำโศกเดือนหาครับ เป็น ระบบชลประทานสาธารณูปโภคของหมู่บ้านนะครับใส่ทั้ง สามสี่หมู่บ้านละมั้งนะครับสำหรับอ่างโศกเดือนหานะครับน้ำปีนี้น้ำดีครับเต็มทงเต็มทาเลยครับ